Solartop จะพามาดู DEYE Hybrid inverter ห้า กิโลวัตต์ หนึ่ง phase ทำงานได้ในระบบ On Grid และ Off Grid ในเครื่องเดียวกัน สามารถต่อใช้งานแบตเตอรี่เพื่อใช้งานเป็นระบบ Off Grid ได้ด้วย ระบบ Hybrid On Off Grid ลดค่าไฟเวลากลางวันและกลางคืน สามารถใช้งานระบบ On Grid ตอนกลางวัน จ่ายไฟที่ผลิตได้ให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน สามารถใช้งานในระบบ Off Grid ตอนกลางคืน จ่ายไฟจากแบตเตอรี่ให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อลดการใช้ไฟฟ้าในเวลากลางคืน DEYE Hybrid inverter ห้า กิโลวัตต์ หนึ่ง phase ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ได้สมุดคู่มือและอุปกรณ์เพิ่มเติมได้แก่ ซี ที กันย้อน Wi-Fi สายวัดอุณหภูมิ ขายึดอินเวอร์เตอร์ สายแลน เอ็ม ซี โฟร์ จำนวน สอง ชุด สี่ ตัว ปุ๊กเหล็ก ตัวอินเวอร์เตอร์รับประกัน ห้า ปีจากผู้ผลิต ผ่านการรับรองจากการไฟฟ้า สำหรับวันนี้ solartop ขอบคุณครับ